สวัสดีครับ มื้อนี้มีทางร้าน ทางนายดังนะครับ มีสินค้ามานำเสนอนะครับ คันนี้เป็น SK นะครับ 027 นะครับ เก็บงานนะครับ เปลี่ยนซีลกระบอกใหม่ เก็บรั่วซึมนะครับ มาเบิ่งนะครับ ช่วงล่างสวยครับ ช่วงล่างสวยนะครับ เนื้อเบื้องต้นนะครับ นี่ครับ สวยครับ รถใช้งานเองนะครับ เบาะมีเข็มขัดรัดนะครับ นี่นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยันมานะครับ เครื่องยันมาสามสูบ เป็นปั๊มเฟืองนะครับ เอา นะครับ เก็บรั่วซึมนะครับ เครื่องดี เอวดีนะครับ ขายในราคา 135,000 บาทนะครับ มีสินค้านะครับ มีค่าส่งค่าหยังนำนะครับ อยู่ใกล้ไกลนะครับ จัดส่งได้นะครับ เอา ณ เบื้องต้นนะครับ รถสวยนะครับ อันนี้พระนะครับ ด้ามแข็งนะครับ ปุงกี นะครับ นะครับ เอา แต่สิจอดได้ดนบ่ดนครับ จอดไอ้ดนเติบครับ จังซี่ เอา นะครับ สนใจ 0934576544 นะครับ 0934576544 นะครับ นายดังยินดีให้บริการนะครับ เอา ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาทางเพจ หรือสอบถามมาที่เฟซนะครับ เฟซมีสองเฟซนะครับ เฟซหนึ่งจะเป็นจำเนียร ที่ปรึกษา เฟซที่สองจะเป็นนายดังคนนครเขินนะครับ สนใจอยากได้แมคโครนะครับ ไปรับเหมาขุดสระนะครับ เอา สอบถามมาได้นะครับ งามๆ ลองขุดแล้วครับเมื่อกี้ ขุดกระถมครับ เอา ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามได้ 0934576544 นะครับ ขอบคุณครับ